สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ขัดแข่งกัน ไม่รู้ว่าออก3ตัวหรือเปล่างวดนี้ได้อะไรเนาะลูกแม่ <laughs> วันนี้ก็วันหวยออกด้วย เห็น3ตัวไหม
ครับ
เห็น3ตัวไหม
ไม่ครับ
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวขัดเสร็จก็ ยิงเกาะเหล็กเลยนะครับ ถ้าไม่ยิงมันจะขึ้นแดงอีกนะครับ ต้องรีบยิง ขัดทุก มุมทุกซอกทุกมุมนะครับ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ได้เกาะเหล็กแน่นอนครับ สีเกาะเหล็กกำลังเดินทางมา สีจริงผมยังคิดไม่ออกเลยครับ <laughs> เอาแนะนำสีจริงหน่อยครับ สีอะไรสวย แต่คราวนี้ผมจะเล่นกากเพชรนะครับ แต่สีจริงผมยังคิดไม่ออกเลยครับ ผมจะเล่นสีกากเพชรเหมือนอู่ช่างยุทธครับ เอาให้วิบวับไปเลย โอ้ สีต้องออกมาสวยแน่นอนครับ ขัดขนาดนี้ ต้องใส่แว่นไหมนี่ ด้านนอก ฝาข้างเราขัดหมดแล้วครับ รอเกาะเหล็กอย่างเดียว ถูกใจ FC หรือเปล่าครับ ด้านในเราก็ขัดนะครับ โอ้อย่างลื่นเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้น ช่างกำลังทำอะไร โอ้งานเยอะจริงๆอบอุ่นใจเซอร์วิส ทำงานไม่เคยได้หยุดมีรถเข้าตลอดนะครับ โอ้แลบลายตัวนี้ โอ้ สวัสดีครับช่าง
ครับผม
โอ้
ไปครับผม
แลบลาย
ครับ
อันนี้เรียนเพิ่มเติมมาหรือยัง
เรียนแล้ว
เรียนแล้ว
ครับไปเรียน จากชุมพลมา1
ฮะ
เดือน
ไปเรียนมาจากชุมพล อี ความจะนับ เดี๋ยวไปดูลวดลายกันหน่อยครับ นี่อู้ นี่ครับลายนี่ เริ่มจะคมแล้วครับนี่ดูครับ โอ้สวยสวย นี่ครับ ไม่ธรรมดา คันนี้เป็นเมกาครับ JO 7E ครับ นี่ อันนี้รอเคลือบนะครับเนี่ยรอเคลือบแลกเกอร์ครับ โอ้ลายเพชรสวยมากครับ โอ้จิงจกยังร้องไหม สวัสดีครับ ทำอะไรครับช่างอบ
ครับผม
ทำอะไรครับ
จัดทินเนอร์จัดเลกเกอร์ให้ช่างครับ
โอ้ผสมแลกเกอร์
ครับ
ยี่ห้ออะไรครับนั่น
ของไอ
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะ
อ่านว่าอะไรนั่น
เซรามิก
เซรามิก
อย่างดีอย่างดี
อ๋อนี่มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
BRM 3860ถ้าผมใช้ต้องใช้ยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ครับนี่แหละชายใหญ่ที่สั่งมาใช้มิเตรุ่นนี้แหละยี่ห้อนี้
เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ 2,900 วะครับ
2,900
ครับแต่คุณภาพนี่สุดยอด
ตัวนี้คุณภาพสุดแล้วสุดยอดแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ ไฮอะไรนะ
อันนี้มันกันน้ำมันพืชได้ด้วย
<laughs> น้ำมันเบรก โอ้ยกันน้ำมันพืชไง นี่เดี๋ยวรอชมครับ ความเงาจะขนาดไหน อันนี้คือทินเนอร์
ครับเขาจะมีทินเนอร์มาให้พร้อมเลย
อันนั้นล่ะอันนั้นคือแลกเกอร์เลย
นี่เลกเกอร์นี่ hard
อันนั้นอะไร
hard
hard
ครับ
hard คือ
และคือตัว
ฮะ
เร่ง
ตัวเร่งอะไร
ประมาณว่าทำให้แข็งทำให้
ทำให้มันเป็นอะไร
มันแข็งทำให้มัน
ทำให้มันแข็ง
ครับ
โอ้ทางนั้นก็ต้องใช้ไวอากร้าดิ
<laughs> โอ้รุ่นนี้ไม่ต้องใช้
<laughs> ทำให้แข็งนะพี่น้องอันนี้ hard ครับ ทำให้มันแข็งครับ ใครอยากแข็งก็ไปซื้อกิน แมว นี่ผสมยังไงผสมหมดเลย ผสมแบบไหน
มีส่วนผสม
อ๋อนั่นนะ มันเหมือนไม้บรรทัดอ่ะ มันคืออะไรอันนี้นะ พี่บอกหน่อยว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยก่อน
เอาบอกประชาชนหน่อย
นี่ใช่ไหมอันนี้ตัว A
ตัว A
คือ
มองไม่เห็นว่ะ
แลกเกอร์
อ๋อตัว A คือแลกเกอร์
ครับ อันนี้ A2 คือ hard
A2 คือ hard
อันนี้ทินเนอร์
ทินเนอร์
ละลาย เราจะเอาใสหรือเอาข้น
อ๋อ
ส่วนผสม
และไอ้นี่แหละทำไมมันไม่เหมือนกันเนี่ยพวก G
ก็ถ้าเราจะเอาเพิ่มมันก็นี่ไง
F
นั่นแหละ อันนี้ G ก็
มองเห็นหรือเปล่า
แลกเกอร์ hard ทินเนอร์อย่างนี้ไง
อ๋อสีก็เหมือนกัน
ครับ
อ๋อโอเคอะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ต้องช่างสี ใส่อะไรก่อน ล้างกาก่อน เอาละครับเริ่มขั้นตอนแล้วครับนี่ ใส่ไม้บรรทัดไปก่อนนะ อันนี้แลกเกอร์
ราชบุรี
มันจะข้น ธรรมดาใส่ปิ๊งปิ๊ง อินเนอร์เยอะ
นี่ใครโทรมาอีกวะ ครับผม ชื่อยก อันนี้ใส่ hard อ่ะอันนี้อะไรนะทินเนอร์ โอเค ตอนนี้ผสมเรียบร้อยครับ นี่ มันก็ใสๆเนาะ นี่ ใสๆครับ โอ้ฝีมือค่อนข้างจะโอเคครับรับลาย นี่ เส้นค่อนข้างจะคมนะครับ ดูครับ ไม่ธรรมดา เราชมความเงาครับกับแลกเกอร์เซรามิก
สลมุดสลมุด
โอ้ สวยงามครับ อันนั้นความคิดใครนะ
โอ้ยหลานนี่แหละ
โอ้
โอ้ตรงนี้ทำไมหลายได้เยอะอย่างนี้เหรอ
ก็น่าจะหมดประมาณ ชุดเดียวเนาะ เนี่ย เพราะว่ามันเคลือบมาเยอะดิ
ไม่หมดเหรอ ประมาณครึ่งชุดเลย
แต่เป็น6ล้อนี่น่าจะ2ชุดครับ แต่นี่เคลือบไม่เยอะเท่าไหร่ครับแค่เสาน่าจะชุดหนึ่งก็พอตัวนี้น่าจะประมาณ ชุดละ 2,900 ครับ ตีไป 3,000 นี่เป็นแลกเกอร์นะครับพี่น้อง ตัวงงเลย กี่รอบ ช่าง
ปกติเขาให้เคลือบสองรอบแลกเกอร์ชุดนี้
สามได้ไหม
แต่อูนี่ใส่สามเลย
สามเลย ชอบแหวกแนว โอ้ยตะลุมไปฝั่งนู้นเลยครับ เขาทำอะไรกัน เขาสตาร์ทไอ้น้องใหม่ครับไม่รู้เขาจะทำอะไรกันเขาจะยกดัมหรือเปล่า ฮะ ยกดัม เอา ก็เปิดสวิตช์ยกเลย เหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบคลัตช์ยัง เปิดตรงนี้ เอาโอ้ไม่ถามเลย <laughs> ก็ทำมาแล้ว เจ้า ยกดำทำไมลูกพี่ ฮะ
ครับ
ยกดำทำไม
นี่ครับ ปั่นตรงนี้
อ๋อครับผม
ปั่นตรงนี้ เพราะเมื่อกี้มันติดตรงนี้ มันปั่นไม่ได้
จัดไป คนละข้างเลย โอ้ไม่มีลักไก่ครับเอาทุกจุดทุกมุม นี่เสาด้านในเราก็ปั่นเหมือนกันครับ เอา คลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปน่าจะพ่นเกาะเหล็กนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ